สวัสดีค่ะทุกคนป๊อปอาย EYEYA Channel นะคะ วันนี้เนี่ยป๊อปอายก็จะพาทุกคนไปกินข้าวกันค่ะ กินข้าวในที่เนี้ยเราก็จะจัดกันเป็นแบบบุฟเฟ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ <laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ เพื่อที่เราจะส่งน้องคิมเพื่อนรักของเรานะคะกลับบ้านค่ะ ร้านที่เราจะไปกินกันนะคะ มีชื่อว่า จอมโหดเดลิเวอรี่สาขาอ่อนนุชนั่นเองค่ะ ไปเลย
Three, two, one.
ใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรัก แม้ได้เจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปากใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วกาล อย่างที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่ร้าวราน เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามันเนิ่นนาน แต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็นดังใจเธอจะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้ไกล กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไง ใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรัก มันแม้ได้เจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปากใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วกาล อย่างที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่ร้าวราน เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามันเนิ่นนานแต่ความรักดูเหมื อนเลือนลางปลายทางไม่เป็นดังใจเธอจะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้ไกลกีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไง
อิ่มมากๆค่ะ กินไม่ไหวแล้ว ท้องจะแตกตากินยังไงให้เหมือนอร่อยนะคะ <laughs> ฮะ จริง กัดอ่ะอันเนี้ยเลอะหน้าเลอะตาหมดเลยทุกคน
ไปแล้วเราจะรู้ว่าความรัก แม้ได้เจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปากใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วกาล อย่างที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ ลบเรื่องราวอดีตที่ร้าวราน เธอคือความรักแท้ที่ฉันหามันเลย
ไอติมค่ะทุกคน มีไอติมให้กินด้วยนะทุกคน อิ่มแป้เลยไอติม
จะให้เราพบกันใหญ่ต้องกีดกันเราให้ไกลกีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไง
ต้องมาแบบเป็นกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยจะคุ้มมาก มากันแบบหลายๆคน หรือมาเป็นครอบครัว ช้อนร่วงไปแล้วอะทุกคน น่าสงสารอะ <laughs> ทำช้อนร่วงไปแล้วอะก็เลยแบบต้องกินอย่างเงี้ย
แม้ได้เจอต่างคนไม่รู้จัก
เสียวฟัน
ในใจชั่วการ
ทุกคนมันอร่อยมากเลยด้วยไอติมรวมนะคะทุกคนตอนนี้
เรื่องราวอดีตที่ร้าวราน เธอคือความรักแท้ที่ฉัน
นี่และอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่เราต้องช่วยคิมกิน ชิ้นสุดท้ายสู้ตายค่ะ <laughs> อิ่มแน่นท้องไม่ไหวแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวช่วยคิมกินก่อนนะทุกคน อ้าว กินคำแรกก็อิ่มแล้ว กำลังแบ่งกำลังแบ่ง มากินซี่โครงเหมือนมาออกกำลังกายอะทุกคนแงะแบบ <laughs> เหมือนออกกำลังกายจริงๆ เอา ทำไมทำไม